ได้ข่าวนี้มีเกมใหม่มาชื่อ Edge of Tomorrow ลองไปหาดูดีกว่า เฮ้ย โอ้โห ขึ้นอะไรมาเนี่ย ฮะ เจ้าตรงนี้นะฮะเขาเรียกว่าแถบนะฮะประวัติการค้นหาครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะฮะไปค้นหาแอปอะไรไม่ดี หรือว่าเพื่อนนะเอามือถือของเราไปใช้ไป search ค้นหาแอปอะไรอย่างนี้นะฮะ มันก็จะเก็บเป็นค่าบันทึกเอาไว้นะครับผม ซึ่งถ้าเราใช้มือถือคนเดียวนะครับมันก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าเราใช้ของแม่หรือของเพื่อนหรือของแฟนนะฮะ แล้วเขามาเจออะไรอย่างนี้เนี่ย มันคงจะไม่ดีแน่ๆนะครับสำหรับวิธีการลบนะฮะ ก็ง่ายๆครับ ไปที่หน้าแรกของ Play Store ครับผม Play Store ฮะ หน้าแรกหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วกดที่เมนูครับ นะครับ เราก็ไปที่การตั้งค่านะครับ นี่เราจะเห็นเลยครับ ล้างประวัติการค้นหานะครับ จิ้มไปเลย ฮะ แล้วกด back กลับไปดูครับ เพียงเท่านี้ครับ ประวัติการค้นหาก็จะถูกลบไปแล้วนะฮะ ทีนี้ก็ไม่ต้องไปอายขายขี้หน้าประชาชีกันแล้วนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทิป trick นะครับที่เรานำมาเสนอกันในวันนี้นะครับ ก็สำหรับใครคนไหนนะครับที่สนใจนะครับ tip trick ต่างๆนะครับ ก็สามารถติดตามกันได้ใน www.trinetphoneclub.com ของเรานะครับผม แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ